เอาไปอีกจ้า โอ้โห เลิศ เอ้ย โอ้โห เอาสิ เอาโอ้โหวายลงแถวยาวเลยฟับฟูอืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยนะจ๊ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกมมาจองเวสองเด้ออ่ะเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสองบ้างนะอย่าไปย้ำที่หนึ่งแม่งไม่แจก <laughs> เปลี่ยนเป็นสองสิจ๊ะมาดูเกมกันดีกว่าเนาะเอออ่ะทุนมีมาสามร้อยนะวันนี้เราจะเล่นกันแบบ auto ด้วยเด้อ bet มันที่เจ็ดบาทเจ็ดบาทเลขดีนะสามเจ็ด เก้าป่าวะเออคนจีนอ่ะไม่รู้เว้ย <laughs> ชอบเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดจะ auto ยาวๆไปห้าสิบครั้งรุ้นดูสิจ้าว่าจะได้อะไรไหมนะเอออ่ะก่อนเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ก่อนเล่นเกมเล่นไปแล้วด้วย <laughs> เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเจ๊สวยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อส่วนเว็บไซต์ที่เจ๊สวยเล่นที่บางคนชอบถามมาเป็นเว็บตรงหรือเปล่าเว็บตรงนะจ๊ะแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเว็บไซต์ไหน add ไลน์เข้ามาถามได้เลยนะเดี๋ยวจะบอกให้นะเออไม่กักจ้ะของแบบนี้แบ่งกันไม่มีกักเด้อแบ่งกันรวยแบ่งกันเล่นนะจ๊ะเอ้ย โอ้ย กี่ครั้งเก้าครั้งไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะบอกว่าช่วงนี้เล่นมาจองไม่กล้า bet เยอะอะแอบกลัวเพราะว่ามันแข็งมากเลย มันไม่ค่อยแจกอะแจกแจกน้อยก็เลยเออเอา bet safe เล่นแบบ safe safe play safe นะจ๊ะสำหรับเจ๊สวยใครเล่นแบบไหนไม่รู้แต่เจ๊สวยเล่นแบบ play safe จ้ะเออ ไหลสิไหลไหมเอ้ยสวยอืมเต็มเต็มอ้าวเฮ้ยอะไรวะมัวแต่ลุ้น combo ฟรีเกมเข้าแล้วเอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ มามามา ลุ้นเลยจากฟรีเกมโบบาสักทีเถอะ พักนี้ไม่ค่อยเห็นแบบว่ามาจองแจกโบบาเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าเขาปรับอะไรหรือเปล่า เอ้ยไล่ไป combo อีกไม่จ้ะวายไม่ทำงานนุเสียดาย เอ้ยสวยโอ้โหวายลงแบบนี้ลายโอ้ยสวยมากช็อตเมื่อกี้โอ้โหเกือบเต็มหน้าเอาไหลวาย เอาไปอีกจ้าโอ้โหเลิศ เอ้ย โอ้โห เอาสิเอาโอ้โหวายลงแถวยาวเลยฟับฟูอืม โอ้ย สุดยอด Very good โอ้โห จะบอกว่าไม่เคยเจอคอมโบที่แบบรัวขนาดนี้ เราได้หืมเบ็ดเจ็ดบาทอะดูดิแตกเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ โอ้โห หัวใจจะวายในการรุนเมื่อกี้ เต็มตาทุกแมตช์เลย เต็มตาทุกคอมโบเลยจ้า และเกือบล้างกระดานทุกตาเลยนะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้โห เป็นจะบอกว่าไงว่าตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอ ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยในการคอมโบครั้งเดียวนะ เออ ในการเล่นตาเดียวนะ โอ้ มันเลิศมากแม่ เฮ้ย หรือว่าเว็บมันกลับมาแจกวะ อ่ะ ต้องลอง ต้องลองไปเรื่อยๆนะ ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ เอ้ย ไหลตัววายลงสองตัวลาย อืม ทำงานอย่างต่อเนื่องดีเลิศประเสริฐศรี ก้อนโตอีกแล้วจ้า อ่ะ ร้อยหกสิบเอ็ดบาท โอ้โห ยั่วเยมากแม่ โอ้โห ลอยลำมากจ้ะ ทุนสามร้อย ฟืบ สีแดงแถวหน้า อืม อ่าไป ไม่น่าจะแจกแล้ว หนึ่ง ศูนย์ อ้าวเฮ้ย มาเว้ย วาย เอ้ย ทำงานอยู่ ไม่เสียดายที่วายลงมา โอ้ ฟรีเกม ฟังเบอร์แรง สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ โอ้ย เลิศมากแม่สำหรับวันนี้อะ นั่งดูพิ้วๆไปเลยจ้ะ อีกสามสิบสามรอบที่เหลือนั่งแบบว่าโอ้ยนั่งสวยๆ มองเกมตาปิ๊บๆ อ้าว แต่จังแจกต่อเนื่องเลย โอ้โห คอมโบรัวๆอีกแล้ว โอ้ ปังมากวันนี้ เฮ้ย รับหวยออกปะวะเนี่ย <laughs> ใครเล่นหวยบ้าง ใครมีเลขเด็ดบ้างกระซิบบอกเจ้ได้นะ ไลน์อยู่ข้างล่างแอดมาเลย <laughs> เออ อะไรล่ะที่ทำให้เรามีความสุขเนาะ เออ ก็พวกนี้แหละเนาะ <laughs> หวังเล็กๆของฉัน
Okay.
เอ้ยไหลไป ไวลงไหลจ้ะ โอ้โหไหลอีกไหมล่ะ ไม่แล้ว ไม่แล้ว โอ้โห นั่งกระดิกนิ้วรอเลย หมุนไปห้าสิบครั้ง จริงๆอยากหยุดแล้วเนี่ย แต่บอกเพื่อนๆว่าจะทำห้าสิบครั้งก็ห้าสิบครั้งดีกว่าเนาะ เออ แต่ว่าบางคนถ้าได้เราหยุดได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องรอเหมือนเจ๊สวยนะจ๊ะ กดคลิกมันได้เลย มันก็จะหยุดให้เด้อ เออโอ้ย ไม่ลงอ่ะเข้า เอ้ย เข้าไปเก็บรอบที่สอง ว้าว <coughs> โอ้ย ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ ระคายคอเล็กน้อย อากาศเปลี่ยนเนาะ เออ เอาไหลไป อืม สวยงาม วันนี้วันดีนะจ๊ะ วันที่หนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ วันดี รับโชคนี้เลยรอ รับตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปรับหวยตามนะจ๊ะ <laughs> เอาให้มันส่องเด้งไปเลย เอาเฮ้ยฟรีเกมรอบนี้แป๊กมาก โอ้ไหลแบบปรืดปรืดปรืดไม่มีตัวให้เลยเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดบาทโอ้ฟรีเกมน้ำตา เมื่อกี้ไหลแบบไม่มีอะไรกั้นจริงๆเอ้าหล่นอีกโอ้โอ้โอ้กะจะลุ้นตัวฟรีเกมข้างบนไม่หล่นละเอ้ยตัว scatter ข้างบนไม่หล่น ไม่มีลาย combo เลยไม่มีลายไหลเลย เอ้ย แจกอีกไหมนะแจกหน่อยสิ นะแจกจริงๆแจกนิดนึง ไหลไปฟ้าบ เฮ้ยคูณฮะ ไม่ถึง สิบครั้งสุดท้ายเก้า แปด เจ็ดแจกไหมเนี่ยหก ห้า สี่เอาเฮ้ยได้รอบที่ห้าสามสิบเอ็ดบาท กรุบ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  ตอนนี้กินกรุบไปแล้วจ้ะเพราะว่าโอ้โหลอยลำมาแล้วเด้อ อ่ารอบสุดท้ายฟืบอ่ารอบสุดท้ายยังมาจ้า มาห้าสิบครั้งของเราประสบความสำเร็จมากมายนะจากทุนสามร้อยได้มาสองพันหกโอ้พอสิจ้าเออสบายสบายแล้วไปถอนกันกันด้วยนะจ๊ะถ้าได้แล้วนะถอนทุนออกจะเหลือกำไรไว้เล่นก็ได้นะจ๊ะหรือว่าจะถอนทั้งทุนและกำไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าไงเจ๊สวยก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
好歹让我吃一个吧。